สหรัฐกับอินเดียกำลังเจรจาข้อตกลงการค้าฉบับใหม่กันอยู่ครับ ล่าสุดมีรายงานว่าทั้งสองฝ่ายได้ข้อสรุปกรอบการเจรจาเบื้องต้นแล้ว ซึ่งครอบคลุมถึง สิบเก้า หมวดหมู่ หรือ สิบเก้า หัวข้อหลักเลยทีเดียว โดยทางอินเดียหวังว่าข้อตกลงนี้จะช่วยให้พวกเขาสามารถหลีกเลี่ยงกำแพงภาษีที่สูงขึ้นจากสหรัฐได้ครับ ตั้งแต่ทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดี ได้มีการเรียกเก็บภาษีตอบโต้ถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ กับสินค้าอินเดีย ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ในช่วงระงับชั่วคราวจนถึงเดือนกรกฎาคม การมีดีลการค้าใหม่จึงเป็นเรื่องที่อินเดียให้ความสำคัญมาก แล้ว สิบเก้า หัวข้อที่ว่ามีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษบ้าง จากข้อมูลตอนนี้ประเด็นหลักๆที่จะเจรจากันก็คือ หนึ่ง สินค้าเกษตร โดยสหรัฐต้องการให้อินเดียเปิดตลาดสินค้าเกษตรของตัวเองมากขึ้น ลดภาษี และอุปสรรคทางการค้าต่างๆ แต่เรื่องนี้เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนมากในอินเดีย เพราะกระทบกับเกษตรกรจำนวนมาก ซึ่งเป็นฐานเสียงสำคัญ แถมอินเดียยังมีกฎเกณฑ์เข้มงวดเกี่ยวกับพืช จี เอ็ม โอ อย่างถั่วเหลืองและข้าวโพดที่สหรัฐผลิตเยอะซะด้วย ข้อ สอง คือ E-commerce หรือการค้าออนไลน์ บริษัทใหญ่จากสหรัฐอย่าง Amazon หรือ Flipkart ที่ Walmart ถือหุ้นอยู่ ต้องการเข้ามาแข่งขันในตลาดอินเดียได้อย่างเท่าเทียมกับบริษัทท้องถิ่นมากขึ้น แต่อินเดียเองก็มีร้านค้าปลีกรายย่อย หรือโชห่วยอยู่เยอะมาก ซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลก็พยายามปกป้องธุรกิจกลุ่มนี้จากยักษ์ใหญ่ต่างชาติ ข้อที่ สาม คือการจัดเก็บข้อมูล นี่เป็นอีกประเด็นที่อาจจะตกลงกันยากครับ บริษัทเทคโนโลยีอย่าง Google Amazon Meta กังวลเกี่ยวกับกฎของอินเดียที่บังคับให้ต้องจัดเก็บข้อมูลของผู้ใช้ไว้บนเซิร์ฟเวอร์ภายในประเทศเท่านั้น เรื่องนี้จะถูกหยิบมาคุยกันในดีลนี้อย่างซีเรียสแน่นอน ข้อ สี่ คือแร่ธาตุสำคัญ โดยเฉพาะกลุ่มแร่ธาตุที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ ซึ่งเป็นประเด็นในสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน การที่สหรัฐหันมาคุยเรื่องนี้กับอินเดียก็น่าสนใจไม่น้อย เป้าหมายของทั้งสองประเทศคือการเพิ่มมูลค่าการค้าให้แตะ ห้าแสนล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี สองพันสามสิบ จากเดิมที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์เมื่อปีที่แล้ว ถือเป็นเป้าหมายที่ท้าทายมากครับ ตอนนี้ถือว่าเพิ่งเริ่มต้นการเจรจาในรายละเอียด สิบเก้า หัวข้อนี้ แม้จะมีการตกลงกรอบเบื้องต้นแล้ว แต่การเจรจาจริงน่าจะเข้มข้นและไม่ง่าย โดยเฉพาะในประเด็นที่กระทบกับกลุ่มผลประโยชน์ภายในของอินเดียอย่างเกษตรกรและร้านค้าปลีกรายย่อย รวมถึงประเด็นเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลด้วย ยังไม่มีกำหนดเวลาที่ชัดเจนนะครับ ว่าข้อตกลงสุดท้ายจะเสร็จเมื่อไหร่ แต่ก็ถือเป็นก้าวสำคัญที่ทั้งสองประเทศกำลังพยายามหาทางออกร่วมกันเพื่อผลประโยชน์ทางการค้า ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ ว่าการเจรจาครั้งสำคัญนี้จะมีบทสรุปออกมาอย่างไร จะส่งผลดีผลเสียกับใครบ้าง ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับดีลการค้าระหว่างสหรัฐกับอินเดียครั้งนี้ คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ